ดูพระเทพแล้วก็มาดูอันนี้ โอ้เหรียญนี้สวยค่ะ อันนี้ก็600เอ้ยเมื่อกี้เราดู150เนาะจริงๆ มี50 บาทก็มีนะคะเหรียญเงินแรกๆเลยอันนี้ยิ่ง20 บาทยิ่งถูกเลยยิ่งราคายิ่งต่ำมากเลยนะคะเป็นเหรียญเงินแท้ชนิดราคา20 บาท แล้วก็จะรู้กันเนาะว่าเหรียญนี่คือเหรียญ3รอบ ค่ะเหรียญเงินเหรียญเงินชนิด วาระนะคะครบ3รอบพระชนมพรรษารัชกาลที่9 3รอบครบ พระชนมายุค่ะขออภัยนะคะพระชนมายุ3รอบ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสยาม มินทราธิราชค่ะ พระชนมายุครบ3รอบ อันนี้หน้าเหรียญเพียง20 บาทเท่านั้นเหรียญเงิน20 บาทอันนี้นะคะจำนวนผลิต ถึง1 ล้านเหรียญนะคะ ผลิตเยอะค่ะ ผลิต1 ล้านเหรียญนะคะเหรียญเงินเขาจะออกคู่กันหลายคนคงจะจำได้เนาะเขาจะมีคู่กัน2เหรียญเหรียญอีกเหรียญนึงคือเหรียญ10 บาทรัชดาใช่ไหมคะเหรียญ10 บาทเล็กๆอ่ะป้านาถมีไหมเนาะ10 บาทรัชดานั่นแหละเยอะมากเลย10 บาทรัชดาอันนั้น2 ล้านเหรียญ10 บาทรัชดาป้านาถไม่มี ป้านาถไม่ได้เอาออกมา ค่ะ เหรียญเงิน3รอบ เพราะป้านาถมีหลายเหรียญนี่นา อันนี้เขาเลี่ยมแฝนคอเห็นไหมคะเขาใส่ เลี่ยมเนี่ยป้านาถไม่อยากแกะค่ะเสียดายเสียดายกรอบ เขาเลี่ยมกันน้ำอย่างดีอัดอย่างดีเลย ไว้เผื่อใครอยากได้ไปขึ้นคอจะได้ขายแบบนี้เลยไม่ต้องไม่แกะ มีนะคะมีเหรียญที่เขาเลี่ยมมาดีๆทั้งนั้นเลยนะเยอะค่ะป้านาถไม่แกะนะคะป้านาถอยากให้ถ้าเผื่อมีคนสนใจอยากได้แบบนี้เลยเนาะจะได้เอาไป ขึ้นคอโดยไม่ต้องแกะ เนี่ย เสียดายเขาเลี่ยมอัดกรอบอัดกันน้ำอย่างดีเลย เหรียญ20 บาทเงิน3รอบ 20 บาทแล้วก็มา 50 บาท 50 บาทก็จะมี ชุดอนุรักษ์พันธุ์พืชและสัตว์ป่าเนาะแล้วก็ โรงกษาปณ์พสลเออใช่พสลก็50 บาท เอ๊ะ เหมือนจะมี เออ นี่ไง50 บาทพสลนี่ไง นี่ไง ลืมลืม เนี่ยค่ะ เนี่ย ชนิดราคา50 บาท เนื้อเงินแท้นะคะ50 บาท แล้วก็จะมีอะไรอีก พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ก็50 บาทเนี่ยค่ะ เมื่อก่อนนะคะ เหรียญเงินเขาออกราคาหน้าเหรียญเท่านี้จริงๆค่ะ50 บาท นะคะ